You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
เยอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
You have defeated an enemy.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Double kill. You have defeated an enemy. Shut down.
โจมตี
นาคอสตัวเดียวไปจบเลยเลยนะ
Holy Dragon has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดวงดวง ไม่ใช่ไก่ เพิ่งกลับมา stream เหรอครับ ใช่ค่ะ กลับมาเป็นอาทิตย์แล้ว เพิ่งกลับมา ไปลง story ไอ จี แบบเร้าใจหน่อย story ไอ จี เหรอ แบบเร้าใจด้วยเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวจบตานี้ อย่าลืมเตือน แล้วลงแบบเร้าใจให้ดู สวัสดีพี่ชินภัทรสวัสดีค่ะ เย่น้องสาวว่าไงจ๊ะพี่ชาย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือพี่น้ำท่วมบ้านผมอะที่ไหน ภาคเหนือ ยังไม่เปลี่ยนสีเล็บอีกเหรอคุณยาย ผู้สาวก็ทาสีกันทั้งนั้นแหละพี่แจ๊คไม่รู้อะไรซะแล้ว พี่ฮาวเซียสวัสดีค่ะ มีแบบเราใจด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่แอนทาโร่หนู stream อยู่ทั้งสองทางเลยตอนนี้ น่ารักแอบกินผักหนูกินผักเก่งขึ้นแล้วหนูพยายามกิน
First blood!
เดี๋ยวนี้หนูอัปเกรดแล้ว หนูอัปเกรดแล้วหนูกินได้ได้เดี๋ยวนะมีผักอะไรบ้างวะผักคะน้าก็กินได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็มันเรียกว่าอะไรผักกาดขาวก็กินได้ ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย ผักชีต้นหอม กินได้ อะไรอีก
เรียวมะระวังพุ่มไม้เลือดเหลือน้อยแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
วินาคอสป่าเลยเหรอ
Dragon and Slayer have appeared. Slayer has been defeated.
ไม่ได้มังกรด้วยนี่ดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
เออลืมเปลี่ยนอีกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โทษโทษ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เอาไม่เอาหนูหยอกเล่นเฉย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เอาละแม่งเอาไปเลย ลำไยหลายรอบแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออเตือนด้วยนะ
Your tower has been destroyed.
บางทีแบบนั่งเล่นจนจะจบเกมละ เต็มจอเลย กินผักด้วยมีวิตามินกินเราด้วยนะมีใจมาค่ะ ไม่ได้เจอนานมากๆนี่มาทุกวันสิ
An ally has been defeated.
ตอตอหนูน่าจะโดนคุมกำเนิดอีกแล้วลงคลิปไปหลักพัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแบบ ไอ้ นี่แม่งมา
Your tower has been destroyed.
ตลอดเลยอะ มาบ้าฟ้า
Slayer has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
เยอะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
An enemy has been defeated.
หัวเงินมันนำเยอะมาก
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
You have defeated an enemy!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดาร์กไหม ด้วงทำอะไรอ่ะ เดินเล่น
An ally has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated. Double kill! Your team has destroyed a tower. You have been defeated. Onslaught.
ถอย
เพื่อนไม่ตาม
An ally has been defeated.
เพื่อนจะตุยหมด
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ต้อง ไม่ต้องตีมังกรทั้งตัวไม่ต้อง จะได้ไหมทุกคน
ถอย
เหมือนมันมาแล้วเลยอ่ะ มาละ
Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
นิ่ง นิ่งเลย ไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้ และทุกวันนี้ไม่แจ้งเตือนเลยอ่ะ ใช่ มันบางไปแล้ว มันเดท
Ultimate. An ally has been defeated. Shut down.
โหยเทว
Enemy double kill.
ถอย ถอย
ทำเป็นเล่นมันจะนำแต่ตังเท่ากันนะ ตังเท่ากันนะ พี่บาทูสวัสดีค่ะ แมลงสาบก็เก่งกันนะเนี่ยจ้ะ จ้ะ
ฉันจะไปเลนกลาง
อันนี้ตาน่าจะไม่ใช่ถั่วแล้วตาตุ่มแล้วอันนี้ ด้ว ง
Your tower has been destroyed.
แมงคาม หนูเคยเลี้ยงไว้นะแมงคามอ่ะตอนเด็กอ่ะเอาใส่ไว้ในกล่องอ่ะ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Double kill. You have defeated an enemy. Shut down.
โจมตี
นาคอสตัวเดียวไปจบได้เลยนะ
Holy Dragon has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
อืมไม่ต้องสู้มาเลย
รวมตัว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตี
มันมีตัวเกิด นี่
You have defeated an enemy.
<laughs> อย่าลืมไปลงไอจีเฮ้ย มีคนห่วง มันต้องหาก่อนนะ เดี๋ยว มีอะไรแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากได้แบบไหน แบบเร้าใจเหรอ แบบเร้าใจ story ไอจีแบบเร้าใจ อ่ะ เดี๋ยวลงให้ ได้รูปละ รูปนี้บอกเลยว่า ว่าเราใจมาก อ่ะ ลงละ ไป ต่อ แมงข้าว <laughs> เอ้าพี่ไม่เคยเลี้ยงเหรอ สมัยหนูเป็นเด็กอะฮิตมากเลยนะ ยุคหนู ยุคหนู
The way of a ruler is a lonely one.
ยุคไหนอะ มีเยอะมากเลย มีหลายกล่อง